กราบเรียนท่านประธานสภาท่านชวนหลีกภัยที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมนายธนกรไชยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขตสามพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยครับ กระผมมีข้อคิดความเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ ถือว่าเป็นกฎหมายที่มีความสำคัญเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการบริหารประเทศ ในภาวะที่บ้านเมืองเกิดวิกฤต เป็นผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดไปทั่วโลก ท่านประธานครับ คณะกรรมการนโยบายการเงินคาดการเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะติดลบร้อยละ แปดจุดหนึ่ง ถือว่ามีความรุนแรงมากที่สุด มากกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งขณะนั้นติดลบ เจ็ดจุดหก อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าสถานการณ์ต่างๆจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงเป็นครั้งที่สองของสภาแห่งนี้ ที่เคยพิจารณาร่างพรบงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีโอกาสเปรียบเทียบเห็นความเหมือนความแตกต่างภายใต้วิกฤตที่แตกต่างกัน ท่านประธานครับกรอบวงเงินงบประมาณสำหรับใช้จ่ายในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้กำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่าย สามจุดสาม ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งแสนล้านบาท ประมาณการรายได้สุทธิ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท กำหนดวงเงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท สิ่งที่พวกเราทุกคนเป็นห่วง ที่ได้อภิปรายให้ข้อคิดความเห็นตลอดระยะเวลาสองวันที่ผ่านมา ในสถานการณ์ที่รายได้จากการท่องเที่ยวหายไปหมด การส่งออกไม่ได้ ค้าขาย เอส เอ็ม อี ประกอบธุรกิจไม่ได้ ประชาชนไม่มีเงินรายได้ คนตกงานว่างงานนับล้านคน พวกเราเกรงว่ารัฐบาลจะหาเงินมาเป็นรายได้ไม่ถึง สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท จะต้องไปกู้มามากกว่า หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท ผมกราบเรียนท่านประธานผ่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านสัญญาได้ไหมครับ ว่าท่านจะไม่กู้เงินไปมากกว่านี้ ท่านประธานครับ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีหลังการยึดอำนาจเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลได้ทำงบประมาณขาดดุล ต้องกู้เงินมาชดเชยทุกปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเงินกู้มาชดเชย สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาท เฉลี่ย เจ็ด ปีชำระหนี้เงินต้น ปีละ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท คาดว่าจะใช้เวลา เจ็ดสิบ ปีจึงใช้หนี้หมด ท่านประธานครับ ผมถามต่อไปว่า แล้วหนี้ทั้งหมดนี้ใครจะเป็นผู้ชำระ ผมเชื่อว่าพวกเราทั้งหมดที่นั่งอยู่ณที่นี้ คงไม่มีโอกาสไปถึงวันนั้น แต่ผู้ที่จะชำระหนี้ทั้งหมดก็คือลูกคือหลานของเราที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ขณะนี้ ท่านประธานครับ เมื่อผมไปดูงบประมาณกระทรวงศึกษาธิการ ที่ดูแลลูกหลานของเราทั้งประเทศ ทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐาน อนุบาลประถมมัธยม นักเรียนภาคบังคับ เจ็ดแปด ล้านคน นักเรียนอาชีวศึกษาระดับปวช ปวส ปริญญาตรี และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สองล้านกว่าคน นักเรียนกศน.อีกนับล้านคน กลับได้รับงบประมาณลดลงทุกปี ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านประธานครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงศึกษาธิการได้รับงบประมาณลดลง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด ล้านบาท สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่ดูแลกศน.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับงบประมาณลดลง ห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับงบประมาณลดลง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาท สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับงบประมาณลดลง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท สะท้อนความไม่จริงใจต่อการศึกษาของรัฐบาล สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนว่า เมื่อสภาพการจัดการงบประมาณในปีนี้เป็นเช่นนี้ เราจะหวังคุณภาพการศึกษาของลูกหลานเราได้อย่างไร เขาเหล่านี้อยู่ในช่วงอายุ หนึ่งถึงยี่สิบ ปี คิดเป็นประชากรกลุ่มนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านคน คือคนที่จะมาสร้างผลผลิต สร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมต่างๆ หารายได้เป็นกำลังแรงคิด แรงปฏิบัติเพื่อนำเงินตราเข้ามาประเทศ ชำระภาษีสร้างธุรกิจต่างๆ หาเงินไปชำระหนี้ที่คนรุ่นพวกเราสร้างเอาไว้ ท่านประธานครับ เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อ่านคำแถลงประกอบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมนั่งฟังด้วยความตั้งใจครับ ตลอดระยะเวลาชั่วโมงเศษๆ ผมคิดถึงวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่รัฐบาลสมัยนั้น โดยสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน เขาเชื่อกันว่าการศึกษาสายอาชีพจะนำพาฟื้นเศรษฐกิจ จึงแปรยติงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ จะตั้งวิทยาลัยการอาชีพระดับอำเภอ เจ็ดสิบ แห่ง โดยจะตั้งกระจายไปทุกจังหวัด จังหวัดละหนึ่งแห่ง ชนิดสวนกระแสเศรษฐกิจตกต่ำ ท่านประธานครับ ผ่านมาถึงวันนี้ ยี่สิบสาม ปี วิทยาลัยการอาชีพระดับอำเภอเหล่านั้น ผลิตบุคลากรไปพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เป็นเจ้าของธุรกิจ เสียภาษีให้กับรัฐ ไม่ต่ำกว่า สองแสน ห้าหมื่น คน นั่นคือความยั่งยืนที่แท้จริง ในขณะนั้นเริ่มต้นการตั้งวิทยาลัยการอาชีพระดับอำเภอลงทุนเพียงแห่งละ แปดจุดเก้า ล้านบาท ใช้เงินเพียง หกร้อย ล้านบาท สามารถสร้างบุคคลจนมาถึงวันนี้ ผมกราบเรียนท่านประธานฝากผ่านไปถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่า ทุกวิกฤต จะมีโอกาสเสมอ เช่นเดียวกับ การทำงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกัน ถึงแม้ จะเกิดวิกฤตขนาดใดถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจจริง เราก็สามารถเทียบ ผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้ ผมขอฝากกราบเรียนท่านประธานไปถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยากจะกราบเรียนข้อคิดเสนอแนะ นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ ในการที่เราจะจัดทำงบประมาณ หนึ่งอยากจะให้มียุทธศาสตร์การศึกษานำพาเศรษฐกิจ อยากให้ท่านวางแผนขยายการอาชีวศึกษาไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยสารพัดช่างวิทยาลัยเทคนิควิทยาลัยเกษตรวิทยาลัยประมงวิทยาลัยการท่องเที่ยวการโรงแรมไปสู่ระดับอำเภอ สองผมอยากจะฝากกราบเรียนท่านประธานสภาไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เร่งรัดการก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่ มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารนครพนมจะได้พัฒนาเศรษฐกิจ สามเรื่องแหล่งน้ำฝากให้กระทรวงเกษตรโดยกรมชลประทานวางแผนพัฒนาอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจรอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรให้เป็นแหล่งน้ำแหล่งท่องเที่ยว ใช้งบประมาณประมาณสี่ร้อยล้าน สี่ฝากให้กระทรวงคมนาคมวางแผนขยายถนนทางหลวงสองหนึ่งหกเก้ายโสธรเลิงนกทาขยายเป็นสี่เลนระยะทางหกสิบห้ากิโลเมตร นะครับงบประมาณประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท บูรณะบำรุงทางหลวงสองหนึ่งหนึ่งหกตอนเลิงนกทาใหม่ถึงเลิงนกทาเก่าระยะทางห้ากิโล ห้าให้แก้ไขปัญหาที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนและเหนือสิ่งอื่นใดผมเชื่อมั่นว่า ในสิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งมวลที่มวลสมาชิกได้ให้ข้อคิดความเห็นจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนงบประมาณกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ